แบงก์ชาติก็ยังบอกเลยครับว่านักท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยไม่ถึงเป้าจริงๆและไม่ฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแถมหักลดตัวเลข ยอดนักท่องเที่ยวชาวจีนปีนี้หายไปสองล้านเหลือแค่ห้าล้านเท่ากับว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยต่ำกว่ายอดจริงปีที่แล้วถึงลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมต่ำจากยอดคาดการณ์ปีนี้ถึงสองล้านคนโอกาสจะฟื้นท่องเที่ยวกลับไปเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นจะช้าออกไปอีกถึงสองปีกว่าเต็มๆนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Hilux Revo แรงเหลือๆ ประหยัดเหลือๆ
แบงก์ชาติก็ยังบอกเลยครับว่านักท่องเที่ยวปีนี้เนี่ยไม่ถึงเป้าจริงๆและไม่ฟื้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแถมหักลดตัวเลข ยอดนักท่องเที่ยวชาวจีนปีนี้หายไปสองล้านเหลือแค่ห้าล้านเท่ากับว่านักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยต่ำกว่ายอดจริงปีที่แล้วถึงลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมต่ำจากยอดคาดการณ์ปีนี้ถึงสองล้านคนโอกาสจะฟื้นท่องเที่ยวกลับไปเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นจะช้าออกไปอีกถึงสองปีกว่าเต็มๆนะครับ ปราณีสุทธศรีนะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเศรษฐกิจมหภาคของธนาคารแห่งประเทศไทยพูดถึงเรื่องของการปรับตัวเลข มาถึงก็ปรับตัวเลขเลยไม่ต้องแบบ <laughs> เรียกว่าพูดอ้อมค้อมกันเลยนะฮะพูดถึงการปรับตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้าประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับอันนี้เป็นตัวเลขของทางฝั่งแบงก์ชาติเขานะฮะคือเดิมแบงก์ชาติเขามองว่าน่าจะประมาณ สามสิบเก้าจุดห้า ล้านคน นี่มองแบบแบบแบบว่าปีนี้เนี่ยนะขาดสี่สิบล้านมีทอนก็ยังดีกว่าขาดสี่สิบล้านทอนเยอะๆ สามสิบเก้าจุดห้า ล้านเป็นตัวเลขเดิมของแบงก์ชาติที่คาดว่าต่างชาติจะเข้าไทยปีนี้แต่พอคุณปราณีสุทธศรีมาพูดเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่า ลดตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเข้าไทยปีนี้ลงถึงสองล้านคน หายไปเท่าไหร่รู้ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือเท่าไหร่รู้ไหม สามสิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน นี่ผ่านมาได้เพียงแค่พฤษภาคมเท่านั้นเองนะครับแต่มันไม่ใสแล้วนะฮะถ้าว่าตอนนี้แบงก์ชาติก็หันตัวเลขต่างชาติเข้าไทยหายไปสองล้านคนลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็ต้องมีตัวฉุดถูกไหมฮะไม่งั้นแล้วตัวเลขจาก สามสิบเก้าจุดห้า มันจะเหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า และไอ้สองล้านนี่หายไปไหนปรากฏว่านั่นเป็นเพราะว่าแบงก์ชาติเขาไปลดตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะจากเดิมคิดว่าจะมาเจ็ดล้านคนเหลือแค่ห้าล้านคนหายไปสองล้านคนนี่ไง หักตัวเลขจีนล้วนๆเลยเท่ากับว่า เป้าของจีนที่จะเข้าไทยปีนี้ของแบงก์ชาติเดิมตั้งเจ็ดล้านเหลือห้าล้านเท่ากับลดไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โห ลงไปสองล้านเลยนะครับนะฮะสัญญาณนี้ชัดแล้วนะฮะงั้นถามท่านผู้ชมนะครับว่า ท่านผู้ชมคิดว่าจริงหรือไม่จริงครับ นะ ท่องเที่ยวไทยอาจต้องใช้เวลาฟื้นตัวกลับไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสี่สิบล้านคนเนี่ยอีกสองปีอ่ะอันนี้ถามงี้ดีกว่าท่านผู้ชมคิดว่าอีกกี่ปีครับนักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้าไทยทะลุสี่สิบล้านคนทำลายสถิติก่อนโควิด สิบเก้า ให้เวลาหนึ่งปีสองปีหรือสามปีส่ง ถ้าคิดว่าหนึ่งปีพิมพ์เลขหนึ่งถ้าคิดว่าสองปีพิมพ์เลขสองถ้าคิดว่าสามปีพิมพ์เลขสามนะครับท่านผู้ชมให้เวลาท่องเที่ยวประเทศไทยต่างชาติกลับเข้าไทยทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ก่อนโควิดให้แตะสี่สิบล้านคนได้เนี่ยต้องใช้เวลาอีกกี่ปีหนึ่งปีหรือสองปีหรือสามปีเลือกตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งแล้วพิมพ์เลขหนึ่งเลขสองหรือเลขสามดันก็ได้นะครับพอดูอย่างนี้เนี่ยผมก็เลยเทียบให้เห็นเลยแล้วกันครับว่าถ้าในเมื่อแบงก์ชาติกดเป้าทัวร์จีนไม่เข้าหายไปสองล้านแล้วมาเหลือแค่ห้าล้านเนี่ยนะครับและไปเทียบกับตัวเลขจริงของชาวจีนที่เข้ามาปีที่แล้วรู้ไหมเท่าไหร่ จีนเข้าไทยปีที่แล้ว หกจุดเจ็ด ล้านคนเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขของแบงก์ชาติเป็นจริงขึ้นมาว่าจีนเข้าไทยปีนี้เหลือห้าล้านคนเนี่ยเท่ากับว่าตัวเลขชาวจีนหายจากตัวเลขจริงในปีที่แล้วเนี่ยนะครับถึงลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หายไปถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเป้าจริงปีที่แล้วนะฮะและนั่นก็หมายความว่าจะทำให้การฟื้นนักท่องเที่ยวชาวจีนกลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือ สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ย ไม่รู้เลยครับว่าอีกกี่ปี คือถ้าปีนี้ลงมาเหลือห้าล้านนะฮะ แล้วทัวร์จีนเคยเข้าไทยสิบเอ็ดล้านนะครับท่านผู้ชมคิดว่าหกล้านจะมาเติมกันยังไงฮะเนี่ยแล้วจะเติมอีกกี่ปีฮะถึงจะได้เป็นสิบเอ็ดล้าน นั่นคือเขาเรียกว่า the good old day เลยนะฮะ พอดูตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์แบบนี้ก็อาจจะทำให้เรื่องของการที่จะฟื้นตัวทางด้านของเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่เหนื่อยพอสมควรและอาจจะไม่ถึงเป้าด้วยนะครับถามว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้ก็จะไม่เข้าไทยและหายไปเยอะโดยเฉพาะก้อนใหญ่คือชาวจีนเนี่ยนะครับก็แบงก์ชาติก็พูดนะฮะคือมันไม่ใช่แค่ความกังวลเรื่องมาเมืองไทยและไม่ปลอดภัยที่ฝังอยู่หัวอยู่ในคนจีนเนี่ยนะฮะปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวจีนก็เปลี่ยนพฤติกรรมไปด้วย คือประเภทเที่ยวเที่ยวแล้วไม่เที่ยวซ้ำโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลจีนเนี่ยนะครับตอนนี้เน้นกระตุ้นให้คนจีนเที่ยวในเมืองจีนเป็นหลักนะครับนั่นก็กลายเป็น สองสาม ปัจจัยหนักๆที่ตอนนี้ทำให้การเคลื่อนไหวของคนจีนที่จะเข้าไทยเนี่ยนะครับค่อนข้างจะนะเหนื่อยเหมือนกันนะครับเหนื่อยเหมือนกันเลยนะครับ มาดูเรื่องต่อไปกันในๆก็พูดถึงเรื่องของ ท่องเที่ยวกันเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะแต่อันนี้เดี๋ยวจะเป็นท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งฮะ <laughs> นะครับลืมนะฮะคำถามเราตั้งไปแล้วนะฮะหนึ่งปีหรือสองปีหรือสามปีนะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้าเมืองไทยทะลุสี่สิบล้านคนทำลายประวัติศาสตร์ก่อนช่วงโควิด สิบเก้า เลือกได้เพียงตัวเลขใดตัวเลขหนึ่งเท่านั้นนะครับ